ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโจ้นครพนมนะครับ วันนี้มีเหรียญ มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะครับ วัดธาตุมหาชัยนะครับ หลวงปู่คำพันธ์ท่านเก่งนะครับ เป็นสายปฏิบัตินะครับ วัดธาตุมหาชัยอยู่ อำเภอปาปากนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เหรียญที่เห็นนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญจันเพ็ญนะครับ เหรียญปี 2535 นะครับ มาชมเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้สวยครับ กี้อาจจะ ทำไม่ได้ครับเพราะเหรียญรุ่นนี้สวยคมครับ กี้ยากครับเหรียญรุ่นนี้ สวยเดิมนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมี2บล็อกครับ มีพิมพ์เข่าจมแล้วก็พิมพ์ เข่าลอย ส่วนเหรียญ ที่เห็นนี่เป็นพิมพ์เข่าลอยครับ ถ้าพิมพ์เข่าจมเข่าตรงนี้ เข่าของหลวงปู่นี่จะลงมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียน ที่ระลึกในงานบูรณะสร้างองค์พระธาตุ วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมนะครับ มหาปรารถนาหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ 2535ครับ แล้วก็ จะมีเป็นทองแดงนอกครับ ทองแดงนอกน่าจะจำนวนการสร้างน้อยหลักพันนะครับพันต้นน่าจะ1,300กว่าครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงธรรมดาก็ น่าจะหลัก 3,000 ขึ้น ประมาณนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับ หลวงปู่คำพันธ์นี่ผมนับถือท่านนะครับเพราะว่า ผมเคยไปเป็นทหารที่ นครพนมครับ ก่อนที่ผมจะชอบพระเครื่องผมก็ศรัทธาในตัวหลวงปู่เนี่ยครับ ที่เข้ามาเล่นพระก็ เพราะหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญเนี่ยนะครับ รู้จักพระเครื่องสะสมท่านมาเรื่อยครับ มีสะสมบ้าง ให้เช่าบ้างครับก็เป็นธรรมดาครับ เหรียญนี้ เดิมๆเลยครับกรอบเงิน713 ก็จะมีผิวตึงนะครับดูส่วนมาก พวกผิวตรงนี้ตึงความคมชัดของเหรียญ พวกตัวหนังสือ เหรียญรุ่นนี้ผมเห็นด้านหลังก็จะมีอยู่2บล็อก ตรงนี้จะมีสายฝนแล้วก็ไม่มีสายฝนนะครับที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาเหรียญที่มีสายฝนมาให้ดูนะครับต้อง น่าจะไม่ส่งกล้องก็น่าจะเห็นนะครับ มีเส้นตรงนี้ครับเส้นตรงนี้เป็น ทะแยง45องศา เรียกว่าบล็อกสายฝนนะ โอเคนะครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ